โอเค ผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ STCC CH หรือว่า CH เช่นเก่าเช่นเคยนะผม เราก็อยู่กันใน KONAMI PES 2021 นะครับผม ในเกม PES หรือว่าเกมเพจหรือเกมอะไรแล้วแต่มึงจะเรียกกันเถอะนะครับผม 2021 นะครับผม ก็เป็นค่ายของ KONAMI นะครับผม ก็เสียงอาจจะก้องๆหน่อยนะครับผมไม่ได้ใส่หูฟังแล้วก็อยู่ในห้องโล่งๆนะผมไม่มีอะไรเลย ก็นั่นแหละครับ <laughs> แล้วคนดูก็จะบอกว่ากูจำเป็นต้องรู้ไหมก็ <laughs> นะครับผมโอเคครับผมวันนี้ผมจะมาสอนผูกบัญชี KONAMI ID กับID เกมเรานะครับผมหรือว่าลิงก์ KONAMI ลิงก์ ID เกมเราให้มันอยู่กับ KONAMI ID นะครับผมประมาณว่าสมัคร ID นั่นแหละครับทุกคนเวลาเราย้ายเครื่องย้ายอะไรเราก็จะสามารถเอา ID นี้ไปเล่นเครื่องอื่นได้อะไรประมาณนี้นะครับผมเวลาเราเปลี่ยนโทรศัพท์อะไรประมาณนี้นะผมมา ก็ทำตามผมเลยนะผมแล้วผมก็จะสอนใช้เหรียญ E แลกนักเตะนะผมเนี่ยเหรียญอะไรวะเนี่ย Random Point อะไรสักอย่างนะผมเนี่ยที่เป็นรูปตัว E เนี่ยนะผมเนี่ยนี่แหละเนี่ยที่เป็นรูปตัว E เนี่ยแล้วก็มีลูกศรอะไรเนี่ยนะครับผมเนี่ยนี่แหละผมจะสอนแลกนักเตะในตัวนี้นะผมที่ใช้ไอเหรียญตัวนี้แลกนักเตะนะผมเนี่ย เข้ามาตรงถ้ามันจะมีให้แลกพวกไอเทมอะไรต่างๆแล้วก็มีเสื้อทีมอะไรเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมโอเคแล้วก็นักเตะจะอยู่อันแรกเลยนะผมเนี่ยอันแรกเลย player นะผมนี่คือแลกนักเตะเข้ามาแลกตรงนี้นะผมถ้าจะแลกนักเตะนี่เข้ามาตรงนี้โอเคเหรียญผมมีอยู่ 5,400 เหรียญนะครับผมก็ราคาต่ำสุดจะเป็นเกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับผมแต่ว่านักเตะก็มีนักเตะดีๆเยอะเลยนะผมมีเฟร์นันโด ตอเรสแล้วก็มีปูโยมีโรเบโต คาร์ลอสด้วยดูดิมีแต่นักเตะที่แบบน่าเล่นเลยนะครับผมทุกคนก็ใครสะสมเหรียญอะไรครบก็มาแลกได้นะผมเนี่ยโอเคนักเตะมันเป็นนักเตะในตำนานนะผมนักเตะ Iconic Moment นะครับผมแล้วก็มีนักเตะตำนานไทยเนี่ยเกียรติศักดิ์เสนาเมืองอันล่างสุดเลย 5,000 นะครับผมผมจะแลกเกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะแต่ผมยังไม่ได้ลิงก์กับ KONAMI ID หรือว่ายังไม่ได้สมัคร ID นะผมมันก็จะแลกไม่ได้นะผมเนี่ยโอเคกดเข้ามาปุ๊บมันจะยังแลกไม่ได้นะทุกคนถ้าเรากดถ้าจะแลกเราต้องกดไอ้ตัวสีแดงๆข้างล่างนะผมแต่ว่าผมยังไม่ได้ผูกบัญชีนะผมมันจะแลกยังไม่ได้นั่นเองนะผมโอเคเรากดกลับมาก่อนเดี๋ยวผมจะพาไปผูกบัญชี KONAMI ID นะครับผมก็ให้ทุกคนทำตามผมเลยนะผมแล้วก็ดูคลิปแล้วก็ทำตามผมไม่ต้องมาถามซ้ำนะครับผมผมก็ไม่ตอบคอมเมนต์นะ ถ้าเนี่ยก็ดูผมเอาแล้วก็ทำตามนะผม กดมาตรง Extra แล้วก็กดตรง Support นะผมเนี่ยไอ้ที่มันเป็นเขียนว่า Support แล้วก็เป็นเหมือนรูปกล่องจดหมายนั่นแหละ แล้วก็มันก็จะเด้งมาหน้านี้ให้เรากดไปที่ Link Data นะผมกดเข้าไปเลย ที่เป็นรูปลูกศรแล้วก็เป็นรูปโทรศัพท์นั่นแหละ Link Data Set the data to อะไร to link อะไรสักอย่างนะกดเข้าไปเลยโอเค แล้วก็กดโอเคนะครับผม นี่ก็จะมาหน้านี้ใช่ไหมทุกคน ถ้าเราผูกบัญชีแล้วเนี่ยมันจะขึ้นสีเขียวๆนะไอตัวหนังสือข้างล่างสุดเนี่ยไอ link to KONAMI ID not linked อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมมันจะขึ้นสี เครื่องหมายถูกสีเขียวข้างหลังเหมือนไอตัวข้างบนนะครับผมแต่ผมยังไม่ได้ผูกนะผมใครที่ยังไม่ได้ผูกมันก็จะไม่ขึ้นสีเขียว เครื่องหมายติ๊กถูกไอสีเขียวๆวงกลมวงกลมเล็กๆนั่นนะครับผมมันก็จะไม่ขึ้นนะถ้ายังไม่ได้ลิงก์หรือว่ายังไม่ได้สมัคร ID นะ มา ก็ เราจะทำการสมัคร ID กันกดไอตัวข้างล่างนะครับผมเมื่อกี้ ที่ผมชี้ให้ดูแล้วก็กด ตรงสีฟ้าๆนะครับผมที่เป็นรูปกล่องจดหมายเนี่ย new user นะครับผมเนี่ยไอสีฟ้าๆนี่แหละกดเข้าไปเลยนะที่ผมลากให้ดูเนี่ย กดเข้าไปโอเค แล้วก็เลือกเป็นไทยแลนด์นะครับผมถ้าเป็นคนไทยนะแล้วก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ใส่วันเกิดเราไป แล้วก็ นั่นแหละครับวันเกิดมึงอะพศเกิดเอาให้อายุ18 ปีขึ้นไปก็ยิ่งดีนะครับผม มันจะได้ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากมายนะครับผม แล้วก็ให้ใส่อีเมลนะครับผม ถ้าคุณมีอีเมลอยู่ก็เอาอีเมลที่คุณใช้อยู่มาใช้ก็ได้ มาใส่ก็ได้ มาสมัครก็ได้ หรือ ถ้าคุณ ยังไม่มีอีเมลก็ไปสมัครอีเมลใหม่แล้วก็เอามาใช้ก็ได้นะผม ใช้เป็นอีเมลของเราเลย password อีเมลกับ รหัส password ก็คือรหัสอีเมลนะผมก็คือรหัสอีเมลคุณนั่นแหละก็ใส่ไปเลยนะครับผม โอเค กดไป โอเค ใส่รหัสเรียบร้อย ใส่รหัสพอใส่รหัสเรียบร้อยเสร็จก็ติ๊กนี่นะผมไอ้ลูกกลมๆสองลูกเล็กๆเนี่ย กดตามผมเลย จำรหัสด้วยนะ ใส่รหัสตัวนี้ต้องจำด้วยนะผมรหัสอีเมลเราเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะใส่มั่วๆตัวๆนะผมเนี่ยให้คลิกถูกด้วย แล้วก็กด send code นะครับผมหรือไอ้สีแดงๆข้างบนเมื่อกี้ให้กดเข้ามาเลยนะผม แล้ว อะไรอะทางเกม PES เขาก็จะส่ง รหัส 6 หลักมาให้เราทางอีเมลนะครับผม ถ้าใครยังไม่มีแอปอีเมลก็ไปโหลดมานะครับผม แล้วก็นี่แหละมันจะส่งมาทาง อีเมลที่เราใช้สมัคร เมื่อกี้นี่แหละครับ อีเมลเมื่อกี้ที่ผมใช้สมัครนะครับผมก็จะส่งมาทางนั้นแหละ นี่นะผมรหัส 6 หลักนะครับผมโอเค ตามนี้เลยรหัส 6 หลักที่เขาส่งมาก็เอาไปกรอกนะครับผม ถ้าเขาส่งรหัส 6 หลักมาโอเค ไปกรอกรหัสกัน โอเค ผมก็จะใส่รหัสที่เขาให้มาเมื่อกี้นะครับผม ที่เขาส่งไปทางอีเมลนะครับผม แล้วก็กด next นะครับผม กดสีแดงๆคำว่า next อ่ะ โอเคแคปหน้าจอไปก่อนเดี๋ยวลืมกันลืมกด next นะครับผม แล้วก็กดโอเค เสร็จเรียบร้อยครับผมก็ลิงก์ เราก็ลิงก์ เราก็เชื่อม ID เกมกับ รหัสนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราสร้างรหัสขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราสามารถย้ายเครื่องเล่นอะไรได้ แล้วก็สามารถเอารหัสไปขายได้นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดแบบรหัสเรามัน full team แบบเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็สามารถเอารหัสไปขายได้ ก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็ประมาณนี้นะผมก็จะพาไปแลกนักเตะมันแลกได้แล้วนะทุกคน ถ้าใครที่แลกนักเตะไม่ได้ก็มาลิงก์ ID Konami ก่อนนะครับผมก็มันถึงจะแลกได้เนาะถ้าไม่ลิงก์คุณก็แลกไม่ได้นั่นเองนะครับผม ก็สอนแล้วนะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ ST44 CH หรือว่า CH ด้วยนะครับผมถ้าไม่เข้าใจประการใดก็ ขออภัยด้วยนะครับผมก็ย้อนดูคลิปเอานะครับผมผมไม่ตอบคอมเมนต์แน่ <laughs> ก็ ย้อนดูคลิปเอาถ้าไม่เข้าใจถ้าดูไม่ทันก็กรอกลับเอานะผมดีกลับไปดูเอานะ ก็ตามนั้นนะครับผมโอเคเขาก็จะให้เราใส่รหัสนะครับทุกคนกด อะไรเนี่ย โปรคิสอะไรสักอย่างนะครับผมไอ้สีแดงข้างล่างเนี่ย มันก็จะ ขึ้นอีเมลที่เราใช้สมัครขึ้นมาแล้วเราก็ใส่รหัสเราเข้าไปนะครับผม เราก็จะสามารถแลกนักเตะได้นะครับผมใส่รหัส รหัสอีเมล ที่เราใช้สมัครไปแล้วก็กดล็อกอินนะครับผม เรากดล็อกอินปุ๊บ กดล็อกอินเสร็จแล้วก็ ติ๊กถูกนะผมติ๊กถูก2อันเนี่ย ติ๊กถูก แล้วก็กดสีแดงๆเหมือนเดิม กดสีแดงๆเสร็จปุ๊บก็กดสีแดงๆเหมือนเดิมนะทุกคน มันอ่านว่าอะไรอะ Process Process เหรอ Process เหรอมันใช่ป่าวะไม่รู้นั่นแหละกดเลยแล้วก็กดโอเคนะครับผมโอเค ซื้อได้แล้วทุกคนเรียบร้อยโอเคใครที่ ซื้อไอ้นักเตะใน G ใช้เหรียญ EP เหรียญ E อะไรซื้อไม่ได้ก็ ตามผมนะผมต้องลิงก์ ID เข้ากับเกมก่อนนะครับผมถึงจะ ได้นะต้องลิงก์ ID เข้ากับโคนามิก่อนถึงจะซื้อได้ซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็มีสาระดีๆมาฝากทุกคนเท่านี้นะครับผมก็ กดไลค์ไว้ดู หลายๆรอบก็ได้นะผมเผื่อสมัครหลายรหัสนะครับผมโอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็มาสอนแค่นี้ไปแล้ว